ช่วงบอลโลก 2022 ที่จัดขึ้นในประเทศกาตาร์ที่ผ่านมา มีรายงานเป็นสถิติออกมาว่าใน 1 เกม เฉลี่ยแล้วฟุตบอลเตะอยู่ในสนามเฉลี่ยเพียงแค่ 50-55 นาทีต่อเกมเพียงเท่านั้น จะเห็นได้ว่าหายไปถึง 35 นาทีเลยทีเดียว สำหรับ 35 นาทีที่หายไปนั้น มาจากการถ่วงเวลาของผู้เล่นที่อยู่ในสนาม การตั้งใจทำฟาวล์ การเล่นลูกตั้งเตะ การปฐมพยาบาลผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บ การฉลองการยิงประตู การเปลี่ยนตัวผู้เล่นและอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ทางพรีเมียร์ลีกจึงเลือกที่จะนำกฎการทดเวลาแบบที่ใช้ในฟุตบอลโลก 2022 ในประเทศกาตาร์ ที่ผ่านมานั้นมาใช้กับเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ปัญหาการทดเวลาถูกถกเถียงอยู่เสมอหลังจากการแข่งขันจบไปแล้ว ผู้ตัดสินบางรายทำหน้าที่แบบค้านสายตาผู้ชมที่อยู่ในสนามแข่งขัน รวมไปถึงผู้ชมทางหน้าจอต่างๆ บางคนมองว่าทดเวลาไม่สมเหตุสมผล บางนัดน่าจะทดเยอะ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น บางนัดไม่สมควรจะทดเวลามากมายนัก แต่กลับทดเวลาเยอะเวอร์เกินไป ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เมื่อนำกฎใหม่ของการทดเวลามาใช้แล้ว การเพิ่มการทดเวลาที่เยอะขึ้น จะส่งผลต่อการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมากน้อยเพียงใด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลอังกฤษ เมื่อพรีเมียร์ลีกได้ออกกฎใหม่ กำหนดให้มีการทดเวลาที่เพิ่มขึ้นมาใช้ในฤดูกาลนี้ การทดเวลาแบบใหม่มีขึ้น เพื่อให้ฟุตบอลเป็นฟุตบอล ไม่ใช่เวทีโชว์การแสดงการถ่วงเวลาที่หลายๆ ครั้งก็รู้สึกน่ารำคาญนะครับ เสียอารมณ์ในการดูฟุตบอล แยกไม่ออกระหว่างนักฟุตบอลหรือนักแสดงกันแน่ การถ่วงเวลาเป็นเรื่องปกติของเกมฟุตบอล เล็กๆ น้อยๆ ก็คงไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกินความพอดีนั่นละปัญหา โดยส่วนใหญ่แล้วการถ่วงเวลามักจะเกินความพอดี นักเตะหงุดหงิด เช่นเดียวกับโค้ช แฟนบอลก็หงุดหงิด แม้แต่เราเองที่เชียร์อยู่หน้าจอทีวีก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วย กฎใหม่เริ่มใช้แล้ว ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลตีเสมอกับแมนซิตี้ได้ ในช่วงของการทดเวลาในนาทีที่ 101 ก่อนที่อาร์เซนอลจะเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษตัดสิน ก็เป็นอาร์เซนอลที่ชนะไปหลังเกม เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า เขาไม่เห็นด้วยกับกฎใหม่นี้ เพราะมันจะทำให้นักเตะเหนื่อยมากขึ้น กฎใหม่อีกข้อที่จะถูกนำมาใช้ในฤดูกาลนี้ คือผู้จัดการทีมและโค้ชต้องไม่เผชิญหน้า บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของฝ่ายตรงข้าม หรือสัมผัสกับเจ้าหน้าที่การแข่งขัน ภาพที่คุ้นตาของแฟนบอลมาโดยตลอด หลายครั้งเราจะเห็นผู้จัดการทีม หรือแม้แต่สตาฟโค้ชข้างสนาม เมื่อไม่พอใจการตัดสินของกรรมการในสนาม ก็จะวิ่งกรูเข้ามาหาผู้ตัดสินที่ 4 เพื่อขอคำอธิบายอยู่บ่อยครั้ง อย่างกรณีของมิเกล อาร์เตต้า หรือเจอร์เก้น คล็อปป์ มักจะทำอยู่เสมอ กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเขาที่แฟนบอลรู้จักเป็นอย่างดี ที่เขาจะลุกขึ้นไปทวงความยุติธรรมกับผู้ตัดสินที่ 4 ให้กับลูกทีมของเขา ทางพรีเมียร์ลีกจึงได้ออกกฎนี้ออกมา และบังคับใช้อย่างจริงจังมากขึ้น โดยอนุญาตให้มีเพียงแค่ผู้จัดการทีมหนึ่งคนเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ยังห้ามไม่ให้ถูกเนื้อต้องตัวผู้ตัดสิน หรือเข้าไปถามผู้ตัดสินถึงจังหวะต่างๆ ทั้งในช่วงพักครึ่ง หรือหลังจบเกมอีกด้วย อีกหนึ่งข้อที่เราจะได้เห็นเมื่อเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สำหรับสิ่งที่เราจะได้เห็นคือ ผู้ตัดสินจะปล่อยเกมมากขึ้น เพื่อลดจังหวะการหยุดเกม เพิ่มอรรถรสในการดูฟุตบอลทำให้เราจะไม่ได้เห็นฟรีคิก จากการหยุดเกมมากเท่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เกมจะไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่มีการเป่าฟาวล์ให้กับจังหวะ เล็กๆ น้อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินในเกมนั้นๆ ด้วยนะครับ ใบเหลืองจะควักออกมาให้กับผู้เล่นคนไหนก็ได้ ที่ชะลอการเริ่มเล่นใหม่ หรือถอยห่างจากระยะฟรีคิกที่กำหนด เช่นเดียวกับการรุมประท้วงผู้ตัดสิน ก็อาจทำให้นักเตะได้รับใบเหลืองได้อย่างง่ายดายด้วยเช่นกัน กฎเหล่านี้ไม่ได้ช่วยอะไรในแง่มุมของมาตรฐานของผู้ตัดสิน ความผิดพลาดของผู้ตัดสิน การตัดสินที่ค้านสายตาที่เกิดขึ้นมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา ต้องรอดูว่ากฎต่างๆ เหล่านี้จะสามารถยกระดับของผู้ตัดสินได้หรือไม่ เพราะโลกของฟุตบอล มีอะไรให้เปลี่ยนแปลงอีกเยอะ อย่าลืมนะครับ หากชอบช่วยกดติดตามด้วยนะครับ